สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับผมอ่ะวันนี้เป็นวันศุกร์นะครับที่ สิบ กันยายนนะครับ วันนี้ก็กลับสู่สภาวะปกตินะครับ เกมลีกจะกลับมาแข่งขันกันนะครับผมในวันนี้นะครับผมก็วันนี้ถ้าเกิดพูดถึงลีกใหญ่ๆก็จะมียังไม่เยอะนะครับ จะมีหลักๆแค่ลีกเอิงแล้วก็แชมเปี้ยนชิพนะที่เหลือก็จะเป็นพวกลีกรองๆนะครับลีกอ่าอื่นๆที่แบบไม่ได้แบบเทียบชั้นกับห้าลีกดังยุโรปนะครับผมก็วันนี้เรื่องของทีเด็ดก็จัดมาเหมือนเดิมสองคู่นะครับ ไปดูที่คู่แรกก่อนละกันนะไหนๆก็จะเป็นลีกชั้นนำลีกเดียวในวันนี้ก็คือลีกเอิงนะฮะก็จะเป็นคิวของลอริยองครับจะเปิดบ้านเจอกับลิวนะครับลอริยองนะครับออกสตาร์ทมาปีนี้สี่นัดนะครับมีอยู่ห้าคะแนนนะก็มาจากการชนะหนึ่งเสมอสองและแพ้หนึ่งนะครับเกมล่าสุดคือการบุกไปเสมอกับทางรองมาสอบประตูต่อสองนะครับส่วนทางฝั่งลิวแชมป์เก่าต้องบอกว่าออกสตาร์ทปีนี้ได้ค่อนข้างน่าผิดหวังนะครับหลังจากชนะปารีสแซงต์แชร์กแมงมานะในศึกอ่าโทรฟีเดแชมเปียงนะหรือว่าเป็นซุปเปอร์คัพของฝรั่งเศสนะครับเปิดสนามมาสามเกมนะครับลิวไม่ชนะเลยนะครับมีเสมอกับเม็ด สามสาม แพ้นีสคาบ้า ศูนย์สี่ แล้วก็เกมล่าสุดไม่ใช่สิเกมที่สามจะเป็นการเสมอกับแซงเอเตียน หนึ่งหนึ่ง เกมล่าสุดนะครับลิวสามารถเก็บสามแต้มแรกได้แล้วนะจากการชนะโมบิลิเย่ไป สองหนึ่ง นะครับก็ดูแล้วน่าจะได้ความมั่นใจกลับมาพอสมควรเลยนะครับวันนี้ต้องบอกว่าการไปเยือนอ่าลอริยองยังถือว่าดูดีกว่าในเรื่องของชื่อชั้นทีมนะครับแล้วก็เรื่องของคุณภาพนักเตะถือว่าดูดีกว่าแบบเห็นได้ชัดมากๆลีเป็นทีมที่เกมรุกจัดจ้านอยู่แล้วนะก็ถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่มันเข้าดีเข้าทางก็ถือว่าหวังผลได้เหมือนกันนะซึ่งผมคิดว่าการชนะในเกมล่าสุดมาก็น่าจะช่วยให้ตรงนี้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับส่วนลอริยองเล่นในบ้านก็จริงแต่ว่าเรื่องของเกมรับยังค่อนข้างเป็นปัญหาอยู่นะครับสังเกตจากอ่าสองเกมหลังสุดคือเสียไปห้าประตูก็วันนี้ดูแล้วคิดว่าเจอกับลิวที่เกมรุกดีทีมหนึ่งเหมือนกันผมคิดว่ามีโอกาสที่จะเก็บสามแต้มได้ถึงแม้ว่าลิวจะมีเกมแชมเปี้ยนลีกรออยู่ช่วงกลางสัปดาห์แต่วันนี้ผมคิดว่าในเกมลีกก็ต้องเอาเหมือนกันก็คิดว่าวันนี้ราคาเปิดมาที่ครึ่งลูกอย่างน่าเลือกต่อไปที่ลิวนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งไปดูที่ฟุตบอลเดนมาร์กนะครับจะเป็นมิดทิแลนด์เจอกับนอร์ทเยอร์แลนด์นะครับสองทีมนี้นะเรื่องของถ้าวัดการปอนต่อปอนนะครับเรื่องของคุณภาพทีมแล้วก็ความเก่าประสบการณ์อะไรต่างๆไม่ได้หนีอะไรกันมากมายนักนะครับแต่ว่าถ้าพูดถึงทีมที่ดีกว่าภาษีดีกว่าผมยังมองว่าเป็นมิดทิแลนด์นะที่แข็งแกร่งกว่าในยุคนี้แล้วก็มาตรฐานดีคงเส้นคงวาแล้ววันนี้เล่นในบ้านด้วยนะครับแต่ผมคิดว่า ตอนนี้ผลงานทั้งสองทีมถือว่าสูสีนะไม่ได้ต่างอะไรกันมากมายนัก ปัจจัยสำคัญผมคิดว่าน่าจะอยู่ที่เกมกลางสัปดาห์เพราะว่า มิดทิแลนด์นะครับมีคิวลงเตะยูฟ่ายูโรปาลีกนะในช่วงกลางสัปดาห์เจอกับลูโดโกเรตผมคิดว่า วันนี้อาจจะเล่นแบบ เก็บแรงไว้บ้างนะเพื่อที่จะไปใส่เต็มในช่วงกลางสัปดาห์เพราะว่าการเล่นเกมยุโรปถือว่าเป็น เป้าหมายที่สำคัญกว่าของพวกเขาอยู่แล้วเราคิดว่าวันนี้เนี่ยการเจอนอร์ทเยแลนด์บางทีอาจจะไม่ชนะก็ได้นะครับซึ่งถ้าเกิดดูจากราคาที่เปิดมาเนี่ย เป็นมิดทิแลนด์ต่ออยู่ที่หนึ่งลูกผมว่าค่อนข้างสูงนะกับราคาแบบนี้แล้วก็นอร์ทเยแลนด์ก็อย่างที่บอกไปคือ ไม่ได้เป็นรองอะไรเลยนะผมคิดว่าวันนี้เนี่ย โอกาสเสมอมีสูงเลยนะครับแล้วก็ถึงแพ้จริงๆนอร์ทเยแลนด์น่าจะแพ้ไม่ขาดดังนั้นผมให้เริ่มมองที่ทีมเยือนนอร์ทเยแลนด์ดีกว่าผมคิดว่าวันนี้มีโอกาสได้เฮสูงกว่าทีมเจ้าบ้านนะครับ สรุปแล้วนะครับวันนี้สองคู่นะก็ให้เลือกมองไปที่ทางฝั่งของลิวนะแล้วก็จะมี นอร์ทเยแลนด์นะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้ก็แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ